ปรับขึ้นมาดีมากกว่าเดิมมากๆแล้วแต่ว่ามันก็ต้องปรับอีก
<laughs> เออว่าแล้วแหละ
เออมันก็ต้องปรับอีกเว้ยเพราะทุกคนอ่ะมีเรื่องที่ต้องปรับตัวเข้าหากันเสมอจำไว้ไม่ใช่ว่าเขามาคุยกับแกเขาไม่ต้องปรับเขาอะก็ต้องปรับเหมือนกันเข้าใจป่ะ
อ่า ไม่รู้นะแกแต่เขารู้สึกว่าแบบ ไม่รู้อ่ะตอนนี้แบบนิสัยเขาเหมือนมันหายไปหมดแล้วอ่ะเขาเข้าใจ feel ป่ะ
แกจะต้องอีกหน่อยแกก็ต้องเป็นแบบนี้นัตตี้ถ้าแกไม่เจอตอนนี้อีกหน่อยแกต้องเจอ
แกฟังฉันก่อนเด้คือปกติฉันจะเป็นคนที่แบบร่าเริงอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้แบบ
แกเชื่อฉันเว้ย คือรู้ว่าแกเป็นคนร่าเริงแต่ว่า
ฉันไม่รู้อะแกฉันฉันยิ้มไม่ออกอะ เหมือนแบบมันไม่ได้ยิ้มออกมาจากใจจริงเหมือนว่าฉันก็ยิ้มเออแต่เออก็ตลกดีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แบบ ไม่ได้แบบเอ้ยตลกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเออมันก็เหมือนแบบ อืมก็ตลกดีอะไรเงี้ย
แกต้องปรับตัวให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเว้ยอันนั้นน่ะมันเด็กเกินไปและแกจะอยู่สังคมที่แบบ
แต่ครูปุ้มเขาบอกเขาอยากให้แบบฉัน
มีอยู่กับคนที่อายุมากกว่าไม่ได้
อย่างเจ้อย่างเงี้ยเจ้พูดเหมือนครูปุ้มเลยเมื่อวานครูปุ้มบอกว่าอยากให้ฉันแบบกลับมาร่าเริงกลับมาสดใสอะไรอย่างเงี้ยเว้ย
ก็ร่าเริงสดใสไงแต่ว่าความร่าเริงสดใสอะ
ฉันบอกว่าฉันเลยบอกไปว่าฉันไม่มีแล้วจริง
ถ้า ฉันจะบอกให้นะความร่าเริงสดใสถ้ามันมีมากเกินไปคนหนึ่งเขาจะหาว่าเราเฟก
ๆมันจะน่ารำคาญ
เขาจะหาว่าเราเฟกแล้วมันน่ารำคาญถ้ามันมีน้อยเกินไปก็จะดูเหงาหงอยและถ้ามันมีพอดีอ่ะก็คือดีโอเค
อืม เจ้ก็บอกเขาดูหงอยๆเว้ย
คือพอดีเข้าใจปะ แต่แบบคือปกติเวลาที่แกแกรู้สึกว่าแกร่าเริงอ่ะคนหนึ่งเขาจะรู้สึกว่า
อืมโทษ
แม่งปลอมอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าแกแบบว่าเออปรับตัวเข้าหาลดและฟังให้เยอะๆหัวเราะได้ขำได้ทุกอย่างได้แต่ว่าฟังให้มากกว่าเดิมฟังก่อนคิดก่อนแล้วค่อยพูด
โอ้ตายแล้ว
หรือว่าฟังฟังเอาไว้ฟัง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 ไว้ไม่เสียหายมีแต่ดีคนฟังคือคนฉลาดคนพูดมากคือคนโง่
แกรู้สึกกับฉันไงวะตอนเนี้ย
ก็คือเพื่อนคนหนึ่ง
โอ้น่าดีใจ
ทุกคนคือเพื่อน
ปลื้มใจ
จริงๆทุกคนคือเพื่อน
เอาจริงนะเว้ยฉันก็รู้สึกนะเว้ยฉันรู้สึกว่าแกรู้สึกว่าแกอะแบบอยู่กับนิวแล้วสบายใจกว่าอยู่กับฉันเว้ย
ฉันเฉยๆนะแต่ว่าฉันน่ะอยากปรับตัวให้เข้ากับแกได้มากกว่านี้
โอ้
เพราะฉันมีความรู้สึกว่าแกอยากสนิทกับฉัน แต่ว่าฉันน่ะไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากสนิทกับแกนะฉันก็อยากสนิทกับแกเว้ยแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ฉันเข้ากับแกไม่ได้
จ้ะ
สิ่งที่ฉันไม่ชอบมันอยู่ในตัวแกอะไรประมาณเนี้ย เออแล้วแบบฉันก็รู้สึก เอออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือฉันน่ะก็พยายามคุยกับแกนี่ไง คุยกับแกเพื่อให้แกรับรับแล้วก็ปรับจะได้จูนเข้าหากันสักที
พูด แกปั่นน้ำเหมือนคนเหมือนคนทำฝนตกเลยอะ แบบเมื่อวานเนี้ยฉันก็เห็นเจ้นั่งคุยกับคุณนิวเรื่องเรื่องฉันนะฉันก็เดินฉันเดินนั่งกินกาแฟเจ้มีพูดต่อฉันก็กินฉันบอกอ้าวคุณน้ำหวานมันพูดเรื่องหนูเลยฉันก็บอกงั้นฉันไปดีกว่า คือฉันแบบไม่อยากนั่งอยู่อะไรอย่างงี้ไงเข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจ feel วะแล้วฉันก็เลยเดินออกมาเว้ยแล้วฉันก็มาคุยกับเจ้เว้ยเจ้มันก็ร้องไห้มันก็แบบมันขอโทษอะไรเงี้ยมันแบบมันรู้ว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไรเว้ยเอาจริงๆคือฉันชินแล้วฉันแบบชินตั้งแต่วันเสาร์แล้วฉันรู้ว่าต้นอาทิตย์นี้ฉันชินไปแล้วอะ
แล้วก็คำพูดอะระวังการใช้สรรพนาม
เออพูดเหมือนเจ้เลย
ระวังระวัง
เอ้ยไม่ใช่พูดเหมือนครูปุ้ม
ระวังนะจ๊ะ ที่ตอนนั้นในห้อง acting อะเอ้ยไม่ใช่ห้อง voice อะที่ครูรักบอกว่าเดี๋ยวจะพูดเรียงตัวเลยอันนั้นน่ะมันแรงนะเว้ย
ขอโทษ
เออมันแรงคน
เฮ้ยแต่มันนานแล้วนะแก
เราเป็นคนอ่ะมันนานแล้วใช่ก็มาพูดเพื่อให้แกปรับนี่ไง
ครับ
เราเป็นคนไม่ใช่สัตว์ทุกคนคือคนละเจ้อย่างเงี้ยเขาเป็นคนอายุมากกว่าเราตั้งเท่าไหร่ทุกคนในห้องนะอายุมากกว่าเราเท่าไหร่มีอยู่แค่สองคนที่อายุเท่าแกคือเขากับไอ้เกฟ คนอื่นเขาเป็นพี่แกตั้งกี่ปี จริงไหมแกไปเรียกเขาเรียงตัวได้ไงถึงเขาอายุเท่าแกแกก็ไม่แกก็ไม่สามารถเรียกเขาว่าตัวได้นะเว้ยจริงๆมันไม่สุภาพแล้วก็เมื่อกี้หลุดมา
อืม
มันรู้ว่ามันไม่ดี ใช่ป่ะ
หมายถึงตัวฉันอะ
เออเมื่อกี้แกพูดว่ามันรู้ว่ามันไม่ดี
ฉันก็รู้ว่าฉันตัว
มันในที่นี้พูดถึงเจ้ ใช่ป่ะมันรู้ว่ามันไม่ดีก็เมื่อกี้แกพูด
จริงเหรอ
ก็เมื่อกี้ ก็เมื่อกี้แกพูดถึงว่าเจ้คุยกับคุณน้ำหวานฉันเข้าใจก็คือแกพูดถึงว่าเจ้คุยกับคุณน้ำหวานแล้วนี้เจ้ก็มาขอโทษมันรู้ว่ามันไม่ดี
คือฉันน่ะหมายถึงว่านิสัยของเจ้อะ เออ อือหือ ไม่ใช่คือเหมือนกับว่าฉันหมายถึงว่าเจ้อะ
แกบอกว่ามันรู้ก็คือฉันรู้ไงว่า
แสดงว่าคือฉันหลุดใช่ไหมเนี่ย
ใช่คือแกจะต้องบอกว่าคือแบบเจ้รู้ว่าเจ้ไม่ดีเออเจ้รู้ว่าแบบเออที่เจ้ทำมันไม่ดีแต่แกบอกว่ามันรู้ว่ามันไม่ดีมันอันแรกคือหมายถึงเจ้เข้าใจปะ
โอ้ my god เจ้รู้ว่ามันไม่ดี อือหือ อืมขอโทษ
เออ
เออฉันว่าฉันก็โง่ไงไม่รู้อะ
โอ้แกระวังคำพูดถึงบอกไงว่าให้คิดก่อนที่จะพูดเว้ยแล้วก็ระวังหน่อยบางครั้งอ่ะแกอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าคำที่แกพูดออกไปอ่ะ
มาดามารับหนูหน่อยเถอะ คนอื่นเขาคิด
ความรู้สึกของคนอื่นอ่ะมันดูแรงเว้ยมันก็เลยแบบคิดว่า อะไรวะแค่นี้ทำไมพูดแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจป่ะ
อือหือ ดูดิฉันรู้สึกแบบ อย่างตอนที่ไปนั่งคุยกันเรื่องแบบบนบนเตียงใช่ไหมฉันรู้สึกนะเว้ยว่าแบบทุกคนออกห่างฉันอะไรเงี้ยฉันก็เฉยๆเออไม่เป็นไรฉันนอนก็ได้อะไรเงี้ย อืม
เชื่อฉันถ้าเกิดแกเงียบแล้วฟัง ปัญหาแกลองแกลองทำดูก่อนนะถ้าเงียบแล้วฟังแล้วเก็บความคิดของตัวเองไว้เก็บคำพูดตัวเองเอาไว้ แล้วแกลองฟังแกลองทำอย่างนี้สักสองสามวันแล้วดูซิว่ามันมีอะไรดีขึ้น ถ้ามันไม่ดีขึ้น รู้สึกอึดอัดมากปล่อยออกมาเลยอยากทำอะไรก็ทำ แต่ทำในสิ่งที่ดี ทำในสิ่งที่ควรจะปรับ
แล้วแกคิดว่าตัวแกน่าจะปรับอะไรวะ
เขาเหรอ
อือฮึ
เขาก็เป็นแบบแกนั่นแหละ
อ๋อ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต้องเงียบลงมากกว่าเดิม เขาอยากคือเขาความรู้สึกเขาเองนะเขาก็อยากปรับแบบที่เขาบอกแก เขาอยากจะฟังให้เยอะๆคราวนี้เขาไม่อยากพูดเขารู้สึกว่าบางอย่างที่เขาพูดไปอ่ะ
มันเฟล
เออมันเฟล คนอื่นจะมองว่ามันไร้ค่าและฉันรู้สึกไม่ดี
ฉันแต่เจ๊ก็บอกฉันเมื่อวานนะเว้ยว่าแบบที่แบบเออแบบถ้าสมมติว่าแบบพูดเกี่ยวกับอะไรหรือขอบคุณค่ะอย่าไม่ต้องคิดมากเพราะว่าแค่เล่นๆกันเฉยๆแกฉันปวดขี้อ่ะ
นั่นแหละ
จริงๆฉันนั่งแบบนั่งตดนั่งแบบมานานแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปล้างก่อน